WAGRill BBQ STEAK ร้านบาร์บีคิวที่เปิดขายมานานกว่า หก ปี และตอนนี้ก็ได้ขยายธุรกิจมาเป็นสาขาที่ เจ็ด แล้ว โดยกรรมวิธีการหมักเนื้อที่ไม่เหมือนใคร จุดเริ่มต้นแค่อยากจะลองเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้สามารถสร้างรายได้ได้หลักล้าน เคล็ดลับของเขาคืออะไรที่สามารถครองใจลูกค้าได้ขนาดนี้ เราไปคุยกับคุณน้ำหวานเจ้าของร้านคนเก่งของเรากันเลยครับ ตอนนี้มี เจ็ด สาขาแล้วกำลังจะเปิดเพิ่มอีก
ค่ะ
สอง สาขาด้วยกันแต่ว่าอยากให้เล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยเห็นว่าพี่น้ำหวานได้ไปงาน
ค่ะ
festival มา แล้วมันเลยจุดประกายการสร้างร้านนี้ขึ้นมา
ก็พวกพี่ๆเพื่อนๆค่ะชวนไป festival ครั้งแรกพี่ไม่เคยไปเลยแล้วก็ไปเข้าไปในงานซึ่งอาหารมันไม่เพียงพอกับลูกค้าที่เข้าไปในงานด้วยกันก็เลยแบบเอออยากมาขายอาหารในงานนี้บ้างจังเลยต้องทำยังไงดีพอเราจบจากงานนั้นนะคะก็มาจุดประกายว่าทำอะไรขายกันดีกับแฟนนะคะ
ครับ
ก็เริ่มจากบาร์บีคิวเพราะว่าแม่พี่เป็นคนทำให้พี่ทานตั้งแต่ตอนเด็กเลย
ก็เลยลาออกจากงานประจำแล้วก็มาขายบาร์บีคิวแบบเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ มีน้องๆในทีมเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ทีมงานแข็งแรงมากก็ช่วยกันแบ่งกันไปคนละสาขาค่ะ แล้วก็ตามงานอีเวนต์ด้วยค่ะ
แสดงว่าเราขายเดือนแรกกำไร ห้าหมื่น บาท เราต้องมีจุดเด่น
คือตอนแรกอ่ะพี่ของพี่เป็นไม้เล็กค่ะ แต่ว่าเราทำไปเรื่อยเราอยากไม่อยากให้เหมือนใคร เราเลยแบบทำให้มันชิ้นใหญ่ขึ้นไม้ใหญ่ขึ้น แล้วก็รสชาติดีไม่เหมือนใครค่ะ
มีเนื้อเป็นเนื้ออะไรบ้างอะ
มี มีเป็นหมูค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อวัว แล้วก็เป็นไก่ แล้วก็เป็นไส้กรอกเบคอนอันนี้เป็นเมนูใหม่นะ
งั้นแปลว่าถ้าเกิดที่เราทำให้มันไม่เหนียวเนี่ยเราต้องหมัก มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
หมักหมักข้ามคืนหมักข้ามคืนสองสามคืนถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะวัตถุดิบอย่างดีทั้งหมดเลยที่จะไม่ลดต้นทุนอะไรทั้งนั้นเลย
แล้วเมนูพิเศษของร้านเราเห็นแบบว่าชื่อวากิวแบบนี้ต้องมีเมนูที่เป็นวากิวแน่ๆเลย
จริงๆอ่ะวากิวอันเนี้ยมันเป็นชื่อพี่กับชื่อแฟนนะ
เอาเหรอ
อ๋อมันเป็นชื่อตัว W กับ A ใช่ป่ะคะเป็นชื่อพี่กับแฟนแล้วก็กิวก็คือเหมือนแบบ
ครับ
grill ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัววากิวลูกค้าพูดบ่อยพี่ก็เลยเหมือนแบบเรามีเมนูวากิวเพิ่มดีกว่าพี่ก็เลยหาซัพพลายเออร์เลยหาซัพพลายเออร์ปุ๊บก็เลยไปเจอที่ฝั่งภาคอีสานค่ะก็เลยนำมาทำเป็นเมนูพิเศษของที่ร้านเป็นตัววากิว
อ๋อ
skewer เอามาเสียบไม้แล้วก็มีแบบเป็นสเต็กด้วยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเขาอยากจะสั่งเนี่ยสามารถสั่งได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็คือทางร้านจะมีช่องทางที่ขายดีเลยคือจะเป็น ไลน์ แมน ค่ะ ไลน์ แมน แล้วก็มี Robinhood แล้วก็มีเป็น
ครับ
Grab Food ค่ะที่สามารถสั่งได้มีหลายสาขาลูกค้าสามารถเลือกสาขาที่ใกล้บ้านได้เลยค่ะ
แล้วตรงนี้แหละครับเราอยู่กันที่สาขาอะไรเอ่ย
สาขาที่สองค่ะตลาดธนบุรีมาร์เก็ตค่ะ
ก็ตอนนี้มีอยู่เจ็ดสาขาด้วยกันคือต้องบอกว่าไปอยู่แถวๆไหนก็มีเหมือนกัน
ใช่ลูกค้าสามารถทานได้ทั่วกรุงเทพเลยค่ะมีสาขาใกล้บ้านเกือบทุกที่แล้วค่ะ
<laughs> ครับ พูดถึงบรรจุภัณฑ์กันบ้างดีกว่า ผมเห็นเลยว่าเวลาที่ผมไปทานบาร์บีคิวตามงาน festival เนี่ยจะเป็นแก้ว แล้วก็ใส่ไม้เข้าไป
ใช่เป็นแก้ว
แต่ว่าอันนี้เราไม้ใหญ่มากเลยพี่น้ำหวาน ทำไมถึงเปลี่ยนจากแก้วพลาสติกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเฟสครับ
เออมันเป็นถาดที่ทนความร้อนค่ะทนน้ำมันแล้วก็ซอสเรามันจะไม่หกละลายง่ายค่ะลูกค้าถือทานได้สะดวกแล้วก็ทานง่ายรีไซเคิลได้ค่ะ
คือเห็นแบบนี้เราพัดคิดว่า เราถือถ่ายรูปสวยมากๆอย่างแน่นอนเราถือว่าโอ้โหนี่เรา
ใช่ลูกค้า อืมเป็นกิมมิคไปเลย
ชิ้นใหญ่แบบนี้
มันกลายเป็นแบบว่ามันเป็นถาดที่เราแบบหาไม่ได้เลยจนมาเจอของเฟสอะค่ะ เพราะว่ามันพอดีแล้วก็ลูกค้าถือทานง่าย แล้วก็มันพอดีกับไซส์ไม้เราพอดี
แล้วตอนที่พี่น้ำหวานสั่งบรรจุภัณฑ์ของเฟสนี่ครับสั่งทางช่องทางไหนครับ
ที่สั่งผ่านทางเว็บไซต์ Doozy Online ค่ะ ก็คือเขาจะมีให้เราเลือกหลายขนาดเลยค่ะ แต่จริงๆอะที่พี่ใช้ก็คือมันเป็นถาดขนาดห้าคูณสิบนิ้วที่มันรองรับบาร์บีคิวของร้านเราได้ทนร้อนทนน้ำมัน แล้วก็ลูกค้าสามารถถือทานได้โดยไม่ร้อนด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าทุกคนน่าจะมั่นใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จาก SCGP ด้วยนะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นผ่าน ไลน์ Official ค่ะ ซึ่งพี่ไม่เคยพลาดสักโปรโมชั่นเลย เพราะว่าจะมีพี่เซลล์โทรมาแจ้งตลอดค่ะ แล้วก็มีค่ะ มีเด้งมาทาง ไลน์ Official อย่างต่อเนื่องค่ะ
เหมือนมีเลขาส่วนตัวมาคอยเตือนเราตลอดเลยเวลาที่มีโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามา
อืมมันเลย ใช่มันเลยทำให้เราสะดวกในการสั่งของมาใช้ได้เลย
และนี่เลยครับคือจุดเริ่มต้นเล็กที่ตอนนี้ไม่เล็กแล้วนะครับมีถึงเจ็ดสาขาแล้วก็มันจะเปิดเพิ่มอีกสองสาขาให้พี่น้ำหวานฝากร้านของตัวเองสักเล็กน้อยครับ
ก็ฝากเข้าไปที่เพจนะคะ WAGRill BBQ Steak ค่ะ หรือว่าทางช่องทางออนไลน์ลูกค้าอยากทานที่บ้าน สั่งได้ผ่าน Official Line หรือว่า Line Man GrabFood แล้วก็ Robinhood ค่ะ
ก็ฝากไปด้วยนะครับวากิวบาร์บีคิวสเต็กนะเห็นแล้วแบบนี้แล้วก็หิวมากๆเลยนะครับไม่อยากทุกคนได้พลาดกันนะครับส่วนวันนี้พัดกับพี่น้ำหวานก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยที่ได้มาแชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์เฟสจาก
ยินดีมาก
SCGP มากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ อืม